ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมครับ Dmix X D นะครับก็ ก็จะมารีวิวอันไอ ช่องที่ผมติดตามนะครับ มาเลยนะช่องที่ผมติดตามก็จะมีอันดับแรกเลยครับ <laughs> นี่ครับ ที่จริงผมอ่านไปสองครั้งแล้วนี่ครับเด็กละอ่อน Channel ครับนี่ผมจะค้างไว้ประมาณห้าวินะ
เออใครยิง
โอเค ต่อไปนะครับ Zero King ครับอันนี้คุณเบลครับ <laughs> ชื่อคุณเบลนะครับเป็น
ใครมายิง
นี่ครับ
ไม่ที่หัวนั่น
โอเค
ยิง
แล้วก็นี่ครับ สองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะ
ดี
นี่ครับ
หมดเวลาแล้ว
นี่ Skylaxy Channel คัชชาวันทูเพย์
วิ่งหนี
จะรีบหน่อยนะแล้วก็สิบสองไทม์ครับ
นี่แล้วทำไม
สิบสองไทม์แล้วก็ วันเกมเมอร์ครับ รัวแล้วกันนะ
กล้องส่องทางไกล
เกมโอเวอร์ครับ พี่เป้งก็ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะ
ดูสิ
นี่ครับต้นไม้สตูดิโอนะคนนี้ก็เพิ่งทำใหม่เกี่ยวกับชินโดนะครับ
ได้แล้ว
ปีแล้ว แล้วก็อันนี้ครับ
เราไปเล่น
อันนี้แหละ บ๊ายบายคลิปนี้มาเท่านี้ กดติดตามด้วยนะ